สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับคำยามเช้า วันนี้เรามาสู้โควิด สิบเก้า ด้วยกันโดยการค้นหาตัวเองจากพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่สี่ถึงข้อที่แปด
พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่ง ข้อสี่ถึงแปด ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าในเรื่องท่านทั้งหลายเสมอ เพราะพระคุณของพระเจ้า ซึ่งทรงประทานแก่ท่านทั้งหลายในพระเยซูคริสต์ เพราะท่านทั้งหลาย พรั่งพร้อมด้วยทุกสิ่งทุกอย่างในพระองค์ คือพร้อมด้วยวาจาและความรู้ทุกอย่าง ด้วยว่าคำพยานเรื่องพระคริสต์นั้น เป็นที่รับรองแน่นอนในพวกท่านแล้ว ท่านทั้งหลายจึงมิได้ขาดของประทานเลย ในขณะที่ท่านรอคอยการปรากฏของพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา พระองค์จะทรงให้ท่านมั่นคงอยู่จนถึงที่สุด เพื่อให้ท่านปราศจากที่ติ ในวันของพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา
โควิด สิบเก้า เป็นปัญหา เป็นอุปสรรค แต่ขณะเดียวกัน ก็เป็นโอกาส ถ้าเป็นโอกาสเราถือว่าเป็นโอกาสทอง เพราะว่าที่ผ่านมาในชีวิตของเราทั้งหลายแต่ละคน การดำเนินชีวิตของเรานั้นเราดำเนินชีวิตบนพื้นฐานของไหลไปตามกระแส แต่โควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้เราหยุดตัวเองที่จะไหลไปตามกระแสนั้น ถามว่าการหยุดตัวเองมีผลดีอย่างไร มีผลดีคือมีโอกาสได้มานั่งทบทวน ตัวเองจริงว่า ชีวิตที่ดำเนินผ่านมานั้นเราดำเนินด้วย ตามที่เป็นตัวเราเอง หรือเราดำเนิน ชีวิตโดยสถานการณ์บังคับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ตัวอย่างเช่นที่เรามองเห็นก็คือว่าหลายคนทำงาน แต่ก็ไม่ได้ทำงานบนพื้นฐานของเอ่อความชอบ หรือสิ่งที่องค์เป็นแต่ทำงานเพราะว่าไม่มีอะไรทำก็ทำกันไปก่อน เพียงขอมีเงินเดือนเพื่อจะมาใช้จ่ายกับชีวิตประจำวันก็เพียงพอแล้ว ซึ่งก็อยู่ตรงนั้น และบางคนก็อาจจะเป็นเรียกมนุษย์เงินเดือน นะครับทำไปวันหนึ่งวันหนึ่ง แต่บางคนก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะมีอะไรก็ทำไปฉะนั้นในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นช่วงโอกาสอันดีที่ทำให้เราจะเรารู้ว่าเราจะต้องค้นคว้าหาตัวเอง มันอาจจะดูเหมือนว่าขาดรายได้อาจจะมันต้องเผชิญบางสิ่งบางอย่าง นะฮะการต่อสู้ นะฮะโดยเฉพาะกับคนที่ มีหนี้มีสิน แล้วก็อยู่เฉยๆไม่ได้ แต่ว่าในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยเราก็มองเห็นตัวหนึ่งที่เป็นโอกาสดีของเรา นอกจากว่างพอจะคิด ทางภาครัฐก็พยายามหาทางชดเชยหาทางช่วยเหลือเราอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนนั้นทางภาครัฐไม่ได้ทำอันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยนะทำให้เรามีโอกาสนั่งคิดใคร่ครวญว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราคือใคร นะสิ่งที่เราชอบจริงๆคืออะไร สิ่งที่เราถนัดจริงๆคืออะไร นะฮะนั่นคือตัวตนของเรา ฉะนั้น ในสิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดถึงเนี่ย อาจารย์เปาโลบอกกับชาวโครินธ์บอกว่าเขาเนี่ยมีทุกอย่างเนี่ยพร้อม นะฮะไม่ว่าจะเป็นวาจาความรู้ นะครับคนชาวโครินธ์เป็นคนที่มีความรู้นะมีความหลากหลายนะครับนั่นคือสิ่งสำคัญ และตัวนี้คือสิ่งที่เรากำลังจะบอกว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องนำเอามาสู่การค้นหา หลายคนบอกว่าไม่รู้จะค้นหาอย่างไร นะฮะ จะค้นหาแบบไหน นะครับแต่สิ่งที่ อาจารย์เปาโลแนะนำว่าให้เริ่มต้นจาก ที่เรารู้ก่อน เรามีความรู้อะไรอ่ะนะครับ นำเอาความรู้นั้นมาทำความเข้าใจ พูดง่ายๆว่า ถ้าคนที่เรียนจบปริญญาตรี คุณเรียนสาขาอะไรล่ะ คุณเรียนคณะอะไร คุณเอกอะไร ความใฝ่ฝันคุณในการเข้าไปเรียนคืออะไร อาจต้องเอากลับมาปัดฝุ่นหน่อย มาทำความเข้าใจหน่อย นะฮะนั่นคือนั่นคือสิ่งสำคัญที่ควรจะเอามาเป็นตัวคิด เพราะบางคนเนี่ยต้องยอมรับว่าเราไม่ทำอย่างที่เราเรียนมา บางคนเรียนจบด้านหนึ่ง มาทำอีกด้านหนึ่ง บางคนเรียนจบกฎหมายมาทำบัญชีเงี้ย นะฮะ บางคนจบบัญชี นะครับ แต่ไปทำการเกษตรมันก็โอเคอะจริงๆถามว่ามันผิดไหมไม่ได้ผิดอะไร แต่สิ่งที่มันมีปัญหาคือว่าไม่ใช่ตัวตนของเรา พอมันไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราก็ทำไปเรื่อยๆ ฉะนั้นในช่วงของโควิด สิบเก้า เนี่ยให้เรามาทบทวนดู นอกจากความรู้ที่เรามี อีกตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนกับสิ่งที่ดีก็คือเรื่องอะไรเรื่องของประสบการณ์ เรามีประสบการณ์อะไรบ้าง ประสบการณ์ตั้งแต่เล็กของเรามานะอาจจะเป็นวิถีชีวิตเดิมของเรา บางคนวิถีชีวิตเดิมเป็น เกษตรกร คือครอบครัวเป็นเกษตรกร ชีวิตมีโอกาสได้คลุกคลีกับ งานทางด้านการเกษตรได้มองเห็น ก็ลองอาจจะมาทบทวนดู บางคนอาจจะมีชีวิตพื้นฐานครอบครัวมาจากการค้าขายพ่อแม่ค้าขายเปิดร้านค้าขาย นะครับขายหมูขายเนื้อขายปลา นะฮะขายผักแล้วแต่ นะแล้วก็คลุกอยู่กับการค้าขายมาร้านอของชำทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นนั่นเป็นประสบการณ์ที่เราสามารถเอามาใคร่ครวญเพื่อทบทวนว่าจริงๆตัวเราเองคืออะไรคือใคร เรามีตัวอย่างมากมายนะฮะช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยบางคนไปทำงานในโรงงาน พอโรงงานปิดเพราะโควิด สิบเก้า เขากลับมาบ้าน มาค้นพบตัวเองว่าตัวเองเป็นนักเกษตรกร ก็เลยไปขายต้นไม้ นะฮะ ทำอาชีพขายต้นไม้ก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้และสามารถตั้งหลักฐานได้ บางคนเป็นไกด์นะฮะเรียกว่าท่องเที่ยวอะมัคคุเทศก์นะฮะนำเที่ยวทั้งหลายแหล่สุดท้ายมันเป็น พ่อค้าขายก๋วยจั๊บ นะฮะคิดสูตรเองต่างๆเองแล้วก็มีความสุขกับในสิ่งตรงนั้นแล้วก็ต่อยอดไปอันนั้นคือสิ่งที่ผมอยากจะหนุนใจให้พี่น้องได้มองเห็นว่าในการสู้โควิด สิบเก้า เนี่ย ในช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสทองของเรา คือพยายามค้นหาตัวเองให้เจอ ว่าเราคือใคร นะฮะเราคือใครหาให้เจอโดยเอาต้นทุนที่มีอยู่ความรู้ที่เราเคยเรียนมาประสบการณ์ที่เราเคยมีเอามานั่งคิดนั่งใคร่ครวญและสำหรับพี่น้องเป็นคริสเตียนก็จะมีหนทางอีกพิเศษอีกหนทางหนึ่งว่า คิดไปกับพระเจ้า <coughs> อธิษฐานไปกับพระเจ้า ขอพระเจ้าเปิดช่องทางใหม่กับเราขอพระเจ้าบอกว่าเราคือใครและเราลองที่จะก้าวไปตามที่พระเจ้า ให้กับเราได้มองเห็นฉะนั้นจงทบทวนตัวเองกับพระเจ้าว่าเราคือใครแล้วก็ลองทำดู นะฮะแต่ทั้งหมดนี้คริสเตียนเราจะมีส่วนหนึ่งพิเศษคือว่าเราจะทำโดยการพึ่งพาพระเจ้า จะพูดอีกความหมายหนึ่งคือว่าเรามีพระเจ้า เป็นผู้ที่คอยดูแลช่วยเหลือเราตลอดเวลาเราไม่ได้ทำคนเดียวนั้นก็หนุนใจนะครับอย่าปล่อยให้ช่วงโอกาสทองนี้ผ่านไป และก็มัวแต่ไปคิดว่า จะทำยังไงดีนะครับนั่นก็ต้องคิดแน่นอนแต่สิ่งที่ควรคิดมากที่สุดว่าเราคือใคร และเมื่อพบแล้วลองทำตามนั้นดูโดยการพึ่งพาพระเจ้าร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักความเมตตาของพระองค์ขอพระเจ้าโปรดเมตตาเปิดเผยสำแดงว่าชีวิตของหลายควรจะเดินอย่างไรทำอะไรไปอย่างไรเพื่อจะสู่น้ำพระทัยของพระองค์เพราะรู้ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นดีที่สุดเราขอบคุณในความรักของพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านคิดว่าแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของท่านคืออะไร
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ ชีวิตก้าวไกล เมื่อเดินไปตามแผนการของพระเจ้า พี่น้องครับถ้าคลิปนี้เป็นพรแก่ท่านกรุณากดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์พระเจ้าอวยพรครับ